ไก่หยอง เริ่มผัดไส้กันเลยค่ะ เจียวหอมแดงให้มีกลิ่นหอม ใส่ไก่หยองลงไป ผัดค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนกว่าเราจะปั้นได้ แต่อย่าลืมเติมเกลือนะคะ อันนี้เติมไปนิดหน่อย เพราะว่าก่อนหน้านี้เติมไปแล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ได้ที่แล้ว คือให้มันเหนียวกว่านี้ ให้มันเหนียวแบบเออปั้นได้อะ แล้วก็ลืมบอกไปว่าให้ใส่น้ำมันอะน้อยลงกว่านี้นิดนึง เหนียวได้ที่แล้วค่ะ ก็คือดูว่ามันปั้นได้ ความเหนียวของน้ำตาล ก็จะทำให้มันปั้นง่ายขึ้นนะคะ ชิมรสตามใจชอบ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้เป็นไส้ไก่หยองน้ำพริกเผาเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็ตักลงพักไว้ให้มันเย็นนะคะ แล้วก็เย็นแล้วก็ปั้นได้เลย ปั้นไส้ แล้วก็ไปปั้นขลิบกัน